กลับมาแล้วกับการรีวิวกระเป๋าแบรนด์โปรดของก้าวนะ วันนี้เราก็จะมารีวิวกระเป๋า Hellolulu กัน ชื่อคอลเลกชันว่า Flow ในคอลเลกชัน Flow เนี้ยเขาจะมีกระเป๋ารูปแบบเดียวกัน แต่ว่าเขาจะมีหลาย ๆ ไซส์ จะมีทั้งหมด สี่ ไซส์ที่มีขายอยู่ตอนนี้นะ อันนี้จะไล่ไปเลยตามลำดับใบใหญ่สุด แล้วก็เรียงไปจนถึงเล็กสุดเลย เป้ใบใหญ่ ชื่อว่า Oliver เป็น backpack เลยใส่โน้ตบุ๊กได้ ถัดมาก็จะเป็นเป้เหมือนกัน แต่เป็นเป้ที่ขนาดเล็กลงมา ชื่อว่า Celeste เป็นเป้เล็ก ๆ เลยอะเนี่ย อย่างนี้ ถัดมาก็จะเป็นไซส์ที่เล็กลงมาอีกหน่อยหนึ่ง รุ่นนี้จะชื่อว่า Helio ก็จะเป็นกระเป๋าสะพายข้างแบบนี้ cross body ก็ได้สะพายไหล่ธรรมดาก็ได้ สุดท้ายใบเล็กสุดชื่อว่ารุ่น Army ก็จะเป็นกระเป๋าสะพายแต่เป็นแบบใบเล็กจิ๋วเลย ทีนี้เดี๋ยวเราจะรีวิวครบทุกไซส์เลย สำหรับกระเป๋าเป้ Oliver นะ จะมีทั้งหมด สอง สีที่มีอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือสี Brown Beige ก็คือสีน้ำตาล แล้วก็ Basic Black คือสีดำ นี้เราจะมารีวิวในสี Brown Beige ก็แล้วกันเนอะจะได้เห็นภาพชัดเจน อันนี้จะเป็นกระเป๋าใส่โน้ตบุ๊กตามสไตล์กระเป๋า Hellolulu นะ จะเป็นกระเป๋าที่เบา อันนี้คือข้อดีของกระเป๋า Hellolulu ทุกรุ่นเลย ส่วนใบนี้เนี่ยสเปคของเขานะก็คือจะเป็นโพลีเอสเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื้อจะกันน้ำอ่ะงั้นเดี๋ยวจะ test กันน้ำให้ดูก่อนเลยละกันเนาะ นี่เห็นเปล่าว่ามันเป็นเม็ดๆนะ แต่ว่าถ้าเราดูดีๆนะ มันก็มีความซึมเหมือนกันนะ เราก็ต้องรีบปัดแล้วก็หาที่หลบฝนซะโดยด่วนนะคะ จุดเด่นถัดมาของรุ่นนี้นะ อยู่ที่วิธีการเปิดปิดกระเป๋าหรือว่าการเปิดกระเป๋าเพื่อจัดของเนี่ย เดี๋ยวจะทำให้ดูเลยละกันเนาะ ตัว Collection Flow อันเนี้ยฝากระเป๋าเขาจะเป็นลักษณะนี้เหมือนเป็นฝาครอบอะก็คือแฟบลงมาอย่างเงี้ย เวลาเปิดก็เปิดอย่างเงี้ย หลายคนอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย มันจะสะดวกเหรอ มันดูมันต้องเปิดฝา แล้วเวลาเปิดกระเป๋าทำยังไง เขาก็จะมีจุดให้เราดึงตรงนี้ ตรงนี้จะมีหูนะ แล้วเวลาเราเปิดอ่ะ ก็คือเราก็ดึงหูตรงนี้ แล้วเปิดปุ๊บมันก็จะเปิดกว้างแบบนี้เลย พอเสร็จแล้วใช่ป่ะ เราจะปิดกระเป๋าเราก็แค่เอามันครอบลงมา แล้วเราก็ดึงไอ้ตุ่มวงๆตัวเนี้ย เราก็ดึงมัน ตอนนี้มันรูดแล้วเห็นป่ะนี่ รูดกลับเข้าไปละ ทีนี้มันก็จะมีอีกจุดหนึ่งก็คือเวลาที่เราเปิดกระเป๋าใช่ป่ะ เราอาจจะอยากได้การเปิดกระเป๋ากว้างหรือแคบอ่ะ เราสามารถกำหนดได้ที่ตัวล็อกตรงนี้นะ เขาจะมีจุดให้กด พอกดแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะดึงสายให้มันยาวหรือสั้นก็ได้ ถ้าเราต้องการให้มันกว้างแบบเปิดกระเป๋ากว้างๆเราก็ดึงมาสุดแบบนี้เลย แล้วเราก็จะเปิดกระเป๋าได้กว้างอีก กว้างแบบกว้างสุดๆอ่ะ หรือว่าถ้าใครอยากให้มันแบบเออไม่อยากจะเปิดกว้างสุดขนาดนี้เราก็ปรับล็อกตรงนี้ว่าเออฉันจะเปิดสุดแค่นี้นะ ฟึบ สมมติเอาแค่นี้จะเปิดแค่นี้พอ พอเสร็จแล้วเราปิดก็เหมือนเดิม แค่นี้เลยง่าย ก้าวก็เลยรู้สึกว่าเออจริงๆแล้วตอนแรกดูเหมือนจะวุ่นวายดูเหมือนจะยากเนอะแต่ว่าจริงๆแล้วพอทำจริงๆก้าวว่ามันก็สะดวกดีนะมันแค่สองจังหวะเองอะคือปิดฝาแล้วก็ดึงพรืดอย่างเงี้ยเวลาจะเปิดก็เปิดกระเป๋าขึ้นมาแล้วเราก็จับหูนี่หรือเราจะไม่จับก็ได้ที่ขอบกระเป๋าตรงนี้มันจะมีความเป็นแผ่นๆอยู่ซึ่งเราจับอย่างนี้ก็ได้แล้วเราก็เปิดกระเป๋าปรืด เสร็จแล้วก็อ่ะจับมันมารวมปิดดึงปรืด จริงๆแล้วมันง่ายถ้าเราได้ลองใช้ดูทีนี้เรามาดูช่องใส่ของกันเราเริ่มจากข้างนอกก่อนเนาะจะสังเกตเห็นนะว่ากระเป๋าใบนี้มันจะเป็นช่องแบบอย่างนี้แบ่งสองข้างนะข้างหน้าเป็นช่องใส่ที่มีความสูงแล้วก็เป็นซิปแบบนี้เดี๋ยวเปิดให้ดู ซิปแบบนี้เปิดช่องได้อย่างนี้เลยนะมีที่ฮุกกุญแจแล้วก็ช่องใส่ตรงนี้ก็จะมีช่องเล็กๆอีกเอาไว้จัดระเบียบได้ประมาณหนึ่งเป็นช่องที่มีความยืดหยุ่นมากนี่ช่องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลองใส่โทรศัพท์อันนี้เป็นโทรศัพท์เมท ยี่สิบ เอ็กซ์ ของหัวเว่ยอะเนาะใส่เข้าไปอย่างนี้เลย มันจมไปเลยเนาะ จริงๆก้าวว่าช่องนี้เขาน่าจะให้เอาไว้ใส่ปลั๊กโน้ตบุ๊กอะไรอย่างงี้หรือใส่เมาส์แล้วก็ของกระจุกกระจิกอย่างอื่นที่ใส่ได้เยอะเหมือนกันก้าวก็เลยคิดว่าเราลองเอามาใส่ขวดน้ำไหมเพราะว่าสังเกตดูนะช่องข้างๆทั้งสองข้างเนี้ยไม่มีช่องใส่ขวดน้ำอ่ะเราเป็นคนแบบอยากจะพกมีน้ำไว้กินตลอดก็เลยลองเอาขวดน้ำมา test ใส่ดูนะอันนี้เป็น เอส บิท ฟึบแอบรูดซิปเลย นี่ใส่ได้ใส่ได้ด้วยอะอยากจะพกอีกสักขวดนึงบ้าพลังไปไหม ช่องนี้ก็คือเหมือนช่องเมื่อกี้เลยเพียงแต่ว่าไม่มีที่ฮุกกุญแจอ่ะขวดน้ำอันนี้ขนาด ศูนย์จุดหก ลิตรใส่มาตรฐาน ก็ใส่ได้ นี่ไม่อดอยากปากแห้งแล้ว มีน้ำกินตลอดรู้สึกว่าใส่แล้วก็ดูแบบปิดมิดชิดเรียบร้อยดีนะถ้าสมมติเราอยากพกน้ำก็แล้วแต่เนอะแบบใครอยากจะเอาไปใส่อะไรก็ได้นะแต่ให้เห็นว่าเออขนาดมันใส่ได้ประมาณนี้เลยโอเคถัดมามันมีอีกช่องนึงมันเป็นช่องซ่อนก็คือช่องด้านหลังตรงนี้นี่ นี่ใส่ได้เยอะนะจะเป็นช่องแบบแบนนิดนึงใส่ของได้ประมาณนึงเราอาจจะเก็บของที่เราแบบอยากซ่อนไว้แนบกับตัวอาจจะเป็นเอกสารสำคัญพาสปอร์ตหรือว่าเก็บมือถือสมมุติเราสะพายหลังนี้ใช่ป่ะ แล้วเราก็อยากจะเก็บมือถือสมมุติเราจะเก็บมือถือใช่ไหมซ่อนมือถือเราก็ใส่ไว้อย่างนี้ ปุ๊บ นี่ไม่มีใครรู้ว่าเราพกมือถือเพื่ออะไรแต่จะบอกว่าเออมันเป็นช่องแนบตัวแล้วเราก็สามารถใช้งานแบบนี้ได้นี่หยิบออกมา ปึ๊บแน่ได้ง่ายดายทีนี้ความใหญ่ของมันเนี่ยมีความน่าสงสัยเหมือนกันเนอะว่ามันใส่อะไรได้อีกก้าวว่าน่าจะเป็นพวกแท็บเล็ตได้เลยเนอะอันนี้เราไม่ไม่ไม่ฟันธงแล้วกันเนอะแต่ก้าวว่าอย่างพวก iPad mini อ่ะน่าจะใส่ได้ในช่องนี้นะแต่ว่าปากช่องมันค่อนข้างแคบนะเป็นปากแคบๆแต่ว่ามันก็เป็นช่องใส่ที่กว้างกว่าปากอ่ะก้าวว่าก็ลองลองไป apply ดูว่าอันไหนที่ใส่อะไรแล้วมันเหมาะกับเราแต่ว่าช่องค่อนข้างใหญ่อะส่วนสายสะพายก็จะเป็นแบบนี้ตามสไตล์ Hellolulu เลยรุ่นอย่างรุ่น Carter อะไรพวกนี้สายก็เป็นแบบนี้นะมันจะมีความบุนุ่มๆสะพายสบายไหล่แล้วก็สายสามารถปรับได้จะเป็นการปรับสายที่สายจะไม่เกะกะสมมุติว่าเราปรับสั้นมันก็จะมีชายเหลือเยอะใช่ป่ะมันก็อาจจะดูรกเขาก็เลยทำมาเป็นลักษณะเนี้ย อย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบอะปรับยาวปรับสั้นอะไรมันก็จะเป็นแบบเนี้ยก็รู้สึกว่ามันมีความดูไม่รกไม่แกว่งไกวเยอะแยะ อยากได้ยาวๆหน่อยก็ปรับไปเนี่ย ใครอยากปรับยาวๆก็ได้ยาวสุดอย่างนี้เลย ปรับสั้นๆอย่างนี้ ปรับสั้นที่สุดอ่ะมันก็จะเป็นแบบเนี้ย หูหิ้วของกระเป๋าใบนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ เป็นแบบธรรมดาธรรมดา แต่ว่างานของสายพวกเนี้ยเขาเรียบร้อยมากอยู่แล้ว ตามสไตล์ Hellolulu เนอะแล้วก็ accessory ต่างๆของเขาจะมีการตัดเย็บได้อย่างเรียบร้อยเลยอ้อแล้วก็ตรงส่วนนี้เขาเรียกว่ามันเป็น ยู ที เอ็กซ์ Duraflex ก็คือมันจะมีน้ำหนักเบาแต่ว่าทนทานนะ อันนี้ก็เป็น accessory ที่ Hellolulu เลือกใช้สำหรับกระเป๋าของเขาทุกรุ่นเลยก็ได้ เรียกว่าอย่างนั้นเลยก็ได้นะ ช่องใส่ข้างนอกก็มีประมาณนี้ไม่ได้เยอะมาก เรามาดูข้างในกันว่าเขาบอกว่าตามสเปคอะใส่โน้ตบุ๊กขนาด สิบหก นิ้ว แต่ว่าเราไม่มี สิบหก นิ้วให้ดูนะ เราก็เลยเอา สิบเจ็ด นิ้วมาใส่ให้ดูนะ เดี๋ยวก็จะใส่อ่ะให้ดูช่องข้างในก่อนดีกว่า ช่องข้างในจะมีช่องซิป ช่องซิปด้านหน้า ใส่ของกระจุกกระจิก เขาก็มีให้ให้เราสามารถจัดระเบียบได้ประมาณหนึ่งนะ ใส่ของได้ประมาณหนึ่งตรงนี้นะ แล้วก็ช่องใหญ่ อ่ะ อันนี้มันเป็นช่องใส่ของหลัก ซึ่งจะไม่ใช่ช่องใส่โน้ตบุ๊ก ถ้าเป็นช่องใส่โน้ตบุ๊กเนี่ย มันจะเป็นช่องเล็กตรงนี้ เขาจะมีบุนิ่มๆนิดนึงสำหรับใส่โน้ตบุ๊กขนาดหน้าจอ สิบหก นิ้ว แต่นี้ของเก้าอ่ะจะมีเป็น สิบเจ็ด ขอบบาง เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะ มันจะใส่ช่องโน้ตบุ๊กไม่ได้นะ จะให้ดูว่าอ่ะถ้าเราใส่ที่ช่องหลักช่องใหญ่ไปเลยจะเป็นยังไง อันนี้เป็นโน้ตบุ๊ก เอ็ม เอส ไอ หน้าจอ สิบเจ็ด ซึ่งขอบมันจะบาง เดี๋ยวเปิดให้ดูว่าขอบมันบาง เดี๋ยวมันอาจจะแบบเฮ้ยมันเล็กกว่า สิบเจ็ด นิ้วของใครหรือเปล่าอะไรเงี้ย ของเก้าเนี่ยจะเป็นขอบบางแบบเล็กๆตรงนี้เลยอะเอาติดขึ้นมาแล้วเนี่ย เล็กๆตรงนี้เลยอย่างนี้ ถ้าเราวัดทั้งทั้งขอบตรงนี้เลยนะ สิบสอง สิบสอง ประมาณ สิบสองบวกสามจุดห้า สิบห้าจุดห้า เอาเรียกว่าประมาณ สิบห้า แล้วกันเนาะ ความกว้างที่มันวัดจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ สิบห้า นิ้วนะ เดี๋ยวใส่ให้ดู อืม ใส่แล้วเป็นอย่างนี้ มันก็ใส่ได้นะ เพราะว่าตรงตูดกระเป๋ามันจะมีความนุ่มๆ เรียกว่าวางโน้ตบุ๊กลงไปก็ไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวแบบเฮ้ยมันจะแบบกระแทกพื้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย หรือมันจะเกิดการกระแทกอะไรไหมอ่ะ คือตัวกระเป๋าอะเนื้อผ้ามันบางถูกไหม แต่ว่าตรงตูดกระเป๋าอ่ะเขาเสริมเอาไว้พวกกันกระแทกอะไรพวกนี้มันจะมีความนิ่มๆอยู่ที่ตูดกระเป๋า ทีนี้เดี๋ยวจะลองปิดกระเป๋าให้ดูดีกว่าเนาะ สมมุติว่าอ่ะใส่ของแล้วค่ะ ไปแล้วพร้อมออกเดินทางค่ะ หุ้มปากลงมาได้อย่างนี้ แล้วพี่ก็จะดึงอย่างนี้เลย อย่างนี้ปิดแล้ว มันก็คือรูดปิดแล้ว เห็นปะ มันจะปิดไปตามขนาดของโน้ตบุ๊กอะ เรื่องของน้ำหนัก เอ่อ โน้ตบุ๊ก สิบเจ็ด นิ้วของเก้าเนี่ยมันก็ค่อนข้างหนัก มันก็สามารถใช้งานได้ แต่ว่าตามสเปคกันเนอะ คือ สิบหก นิ้วเราก็ใช้งานไปตามสเปคดีกว่า แต่ถ้าสมมติเราจำเป็นจริงๆอย่างเงี้ย เราต้องการจะใส่จริงๆมันก็ใส่ได้ไง เดี๋ยวจะสะพายให้ดูนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ปึ๊บ เก้าสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง สะพายประมาณนี้นะ ขนาดกระเป๋าจะเป็นแบบนี้ ได้อยู่เนาะดูดูไม่เทอะทะเกินไป จริง ๆ แล้วไซส์เนี้ยก็เห็นในรูปนะเขาจะมีนายแบบสะพายเหมือนกัน เรียกว่าเป็นกระเป๋าที่ใช้ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงอยู่ที่ชอบสีอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าสีเนี้ยดูเหมาะกับผู้หญิงดีนะผู้ชายก็อาจจะชอบสีดำอีกเรื่องนึงสมมุติว่าถ้าเราไม่ได้จะใส่โน้ตบุ๊กใส่กล้องได้ไหม พื้นกระเป๋ามันนุ่มอะเก้ามันใส่ได้นะ เอามาลองเดี๋ยวอันนี้จะเป็นกล้อง Sony เอ เซเว่น ซี นะ ติดกับเลนส์ สิบหก สามสิบห้า เอฟ สี่ เป็นทางยาวโฟกัสที่เลือกมาว่ามันค่อนข้างอเนกประสงค์ ใครๆก็น่าจะใช้ได้ แล้วก็ถ่ายได้ทุกสถานการณ์ ก็จะใส่เข้าไป ก็รู้สึกว่ามันมันได้อยู่นะ เพราะว่าเนื้อผ้าข้างในรอบตัวกระเป๋ามันมันจะมีความหนาอาจจะด้วยส่วนตรงนี้เป็นช่องใส่ของใช่ไหมมันก็จะหนาของมัน ข้างๆนี้ก็ประมาณนึงไม่ได้ถึงขนาดเป็นผ้าบางจนรู้สึกว่าน่ากังวลใจนะ แล้วก็ใส่ของกระจุกกระจิกเพิ่มเติมอะไรก็ได้ ใส่แล้วก็น้ำหนักก็กำลังดีด้วย หรือใครแบบรู้สึกกลัวห่วงกล้องอะไรเงี้ยก็เอากระเป๋ากันกระแทกมาใส่ได้ที่มันเป็นเคส insert โอเค ก็มีเพียงเท่านี้นะสำหรับกระเป๋า Hellolulu รุ่น Oliver ถ้าเกิดว่าใครสนใจสั่งซื้อนะ ก็เข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเลิฟทูโก ดอท คอม สแลช Shop หรือว่าเข้าไปที่ Shopee Lazada ก็ได้พิมพ์ search ชื่อร้าน I Love to Go เจอกันใหม่คลิปหน้าคราวนี้จะเป็นรุ่นที่เล็กลงมาของ Flow Collection อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ บ๊ายบาย